สวัสดีครับ รีวิวสั้นละตัวกลับมาแล้วครับ และครั้งนี้เป็นของใหม่ ไม่แกะกล่อง ใหม่จริงใหม่จริงเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาในบ้านเราได้สักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างนี้นะฮะนั่นก็คือ นี่จ้ะ อันนี้ก็คือ S.H.Figuarts Kamen Rider Gotchard นะครับผม เพราะว่าของเพิ่งเข้าบ้านเรามาเนาะแต่ว่าตัวเนี้ย เราไม่ได้ pre เว้ยคือปกติอ่ะมันก็จะ pre แหละแต่ว่าตัวเนี้ยไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ pre เฉยเลยคือปล่อยผ่านเฉยเลยนะ จนแบบมันนึกได้ว่าเฮ้ยเหมือนน่าช่วงนั้นน่าจะชุลมุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะเราก็ไม่ออนช่วงปลายปีที่แล้วที่ออกไปวิ่งสู้ฟัดนะฮะก็ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ คือไม่ได้อยู่บ้านไงมือถือก็พอทำงานเราก็ไม่ได้ยุ่งกับมือถือใช่ป่ะก็เลยไม่ได้เช็คแล้วสุดท้ายมันก็ปิด pre ไปมันเปิดเมื่อไหร่ยังไม่รู้เรื่องเลย จนสุดท้ายก็ได้แต่ภาวนาว่าเดี๋ยวถ้ามันก็คงเหลือแหละนะฮะมันก็คงเหลือแหละ ก็ไม่ค่อยเห็นนะน้อยมากไม่ค่อยเห็นนะ จนวันดีคืนดีนะครับก็เมื่อไม่กี่วันมานี้นะฮะผมก็มีโอกาสก็คือเราก็สไลด์ Facebook ไปเรื่อยเปื่อยนะ ก็เห็นแล้วว่าทามาชิเอล่าเขาก็ลงว่าเขามีแต่เราก็ไม่ได้ไปพิมพ์ไปถามเขานะว่ายังเหลือไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะไอ้ร้านที่เราเคยเห็น ก็ บางร้านก็มีบางร้านก็ไม่มีปรากฏว่ามีอยู่ร้านหนึ่งโพสต์ว่าของมาจ้ะอันนี้บอกชื่อได้นะฮะรู้จักกันก็คือ NK Toy นะครับผมซึ่งปกติเนี่ยอีร้านเนี้ยนะ อย่าหาว่าเผาน้องคืออีร้านเนี่ยปกติมันชอบเอามาพอดีคือสมมุติว่ามีคนพีมัน5กล่องมันก็เอามา5กล่องพี10กล่องมันก็เอามา10กล่อง เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเหลือหน้าร้านซึ่งที่กล้าพูดอย่างนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันจะมีหลายอย่างไม่ใช่หลายก็ได้บางอย่างที่แบบเราตกพีไปเราไม่ได้พี แล้วเราไปเจอ ทุกครั้งที่ถามมันว่าเฮ้ยอันนี้เหลือไหมอันนี้เหลือไหมมันก็จะบอกว่าหมดจ้ะหมดจ้ะหมดจ้ะอันเนี้ยเราก็มันก็เหมือนเดิมแหละมันก็โพสต์ว่า ของเข้าจ้าเราก็ ส่วนใหญ่ไอ้พวกเนี้ยหมดหมดเราก็รู้ว่าหมดแต่ว่าเราก็ทุกครั้งก็เราก็รู้ว่ามันหมดนะแต่เราก็เหมือนกับแบบ ก็ถามมันไปอย่างนั้นเองอะแต่ ทุกครั้งจะถามว่าเหลือไหมรอบนี้แทงเรื่องเลยว่า ตัวเนี้ย หมดใช่ไหม ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ปล่อยผ่านไปนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ตอบทันทีนะปรากฏว่ามันเสือกตอบมาว่า มีจ้ะเอาเสือกมีซะอย่างนั้นเอง อ่ะก็สอบถามราคาไปอ่ะก็โอเคนะก็ไม่ได้หนีจากที่เราเห็นทามาชิเอล่าขายสักเท่าไหร่นะฮะก็เลย เอาก็ได้แต่ก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยราคาจะสูงกว่าปกติทั่วไปแต่ว่าเราก็พอทำความเข้าใจได้เพราะเราเห็นที่ภาพโปรโมทภาพรีวิวอะไรมาบ้างแล้วนะฮะก็คือในเรื่องเนี่ยมันทำเป็นโครเมียมเนาะเกาะมันจะเป็นโครเมียมอ่ะ อันเนี้ยมันก็ทำโครเมียมจริงๆเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นโครเมียมอ่ะขั้นตอนสีมันยุ่งยากกว่าเพราะฉะนั้นราคามันก็สูงกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม ก็ทำใจได้ก็เลยอ่ะงั้นก็สั่งมานะก็ได้มาจาก NK น้องรักนะครับตัวนี้ได้มาแบบเซอร์ไพรส์จริงๆนะเพราะว่าไม่คิดว่าจะได้ <laughs> อยู่ดีๆแม่งก็บอกว่าได้นะฮะและของก็เพิ่งมาส่งถึงบ้านเมื่อเช้านี่เองนะเราก็เอามานี่เลยนะอ่ะมาดูกัน ข้างในก็เหมือนเดิมจะมี1ตัวแล้วก็มีมือให้เปลี่ยนอ่ะรอบนี้ให้ปืนมานะฮะให้ปืนนะอาวุธอื่นๆนี่ก็น่าจะมาจากกับตัวอื่นๆนะไอ้ดาบธนูอะไรของเขาก็น่าจะมาจากตัวอื่นๆอาจจะแถมมากับอะไรไม่รู้แหละจะแถมมากับมอไซค์บอกก็ไม่รู้หรือจะเขาจะมีร่างอื่นออกมาไหมเราก็ไม่รู้อีกเหมือนกันนะฮะ แต่อันนี้แน่นอนว่าได้ปืนมาแน่ๆแล้วอันหนึ่งนะครับกับมืออันนี้ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะมือมีที่เพียบเลย มาเปิดดูตัวด้านในกันเลย นี่จ้ะอันนี้ก็คือเราดึงพลาสติกออกหมดแล้วแล้วมันก็จะมีพลาสติกแบบกันข้อตัวมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีพลาสติกห่อไอ้ผ้าคลุมด้านหลังมาด้วยนะ ผ้าคลุมขยับได้ นี่ผ้าคลุมน่าจะเป็นพลาสติกอ่อนนะฮะมันก็จะแบบมีการแบบบีบๆงอๆได้นิดหน่อยแต่มากไม่ได้มากก็น่าจะหักอยู่เหมือนกันนะฮะ อ่ะ วูบแรกที่แกะมาแล้วจับนะก็โอ้โหเฮ้ยโครเมียมสวิงสวังมาเลยอะตามนั้นเลยนะโครเมียมจริงๆนะฮะ ก็ถึงว่าราคามาถึงแบบนะแต่ว่าที่เซอร์ไพรส์ ลองมาจากโครเมียมก็คือว่า ไอ้ตรงที่เป็น part สีเงินเนี่ยคือเราดูในเรื่องเราก็รู้สึกว่าก็เป็นสีเงินนะมันก็คือสีเงินสีเงินทั่วๆไปออกเงินด้านๆหน่อยอะ แต่ว่างานจริงอะ มันทำเหมือนคือมันเป็นสีเงินจะบอกว่าไงดีเขาทำสีมาได้เหมือนกับเวลาเขาฉีดพลาสติก part ที่เป็นสีเงินอ่ะเขาจะฉีดเป็นสีแบบขาวมุกออกเทาๆอ่ะเนี่ยเขาทำสีมาเป็นอย่างนั้นนี่คือทำสีนะแต่ว่าดูแล้วสีมันเหมือนกับไอ้เนื้อพลาสติกที่ฉีดมากเลยไม่รู้ว่าเจตนาหรือเปล่านะ มันจะไม่ได้แบบไม่ใช่เงินจ๋ามันออกกึ่งสีเทามุกมากกว่านะฮะ ดูไม่ค่อยเป็นสีเงินสักเท่าไหร่นะแล้วก็ตรงหัวนี่ก็ค่อนข้างที่จะน่าห่วงนะฮะกับไม่ว่าจะเป็นเข่าหรือว่าเป็นไอ้แง่งข้างๆเนี่ยนะ เพราะมันเป็นพลาสติกมานะแล้วมันก็เล็กด้วยนะแหลมอะแหลมแทงได้อะเป็นอาวุธได้อะ แล้วก็หักได้ด้วยนะถึงแม้ว่าเนี่ยเขาทำนิ่มมานะเนี่ยมันจะแบบว่า นิดหน่อยเห็นไหมกระดุกกระดุกกระดุกได้นิดหน่อยนะแต่คาดว่าถ้าหล่นจากที่สูงก็มีโอกาสที่จะหักได้เหมือนกันนะฮะมีโอกาสหักได้เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับตัวนี้กันว่าต้องอะไรยังไงต้องระวังอะไรตรงไหนมั่งไหมนะอ่ะมาดูหัวก่อนนะฮะแน่นอนหัวก็ปกติเนาะก็ต้องหมุนได้หมุนได้เนี่ยหมุนได้แต่ว่า ในความหมุนได้นะฮะรู้สึกว่า โอเค ให้ดูคอก่อนนะให้ดูคอก่อนอ่ะเงยได้ประมาณนี้นะฮะเงยได้ประมาณนี้อ่ะก้มละก้มได้ประมาณนี้นะฮะ ในความหมุนได้ก้มเงยได้ที่มันรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างได้จะน้อยไปซะหน่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าแม่งติดไอ้นี่เว้ยผ้าพันคอ เนี่ย ผ้าพันคอเขาทำแบบเป็นเนื้อพลาสติกแล้วมันค่อนข้างที่จะตั้งขึ้นมานะทีนี้พอมันตั้งขึ้นมาเนี่ยมันก็ค้ำเลยก้มมันก็เลยก้มได้แค่เนี้ยก้มได้เหมือนไม่ก้มอ่ะดูดิ เนี่ยก้มได้แค่เนี้ย เงยนี่อาจจะได้เยอะหน่อยเพราะว่าข้างหลังหัวมันสูงไงพอมันสูงนี่มันก็เลยแบบเงยได้เยอะกว่าที่มันจะไปชนนะแต่พอก้มเนี่ยคางมันเป็นชะง่อนยื่นออกมาอย่างเงี้ยเนี่ย ได้แค่เนี้ย แล้วหันอีกนะฮะการหันก็คือแบบหันมันก็ค่อนข้างที่จะติดผ้านะถ้าจะหันแบบไม่ติดผ้าก็ต้องแบบมันกลายเป็นว่ามันต้องเงยขึ้นมานิดนึงเงี้ยมันถึงจะหันได้เยอะขึ้นนะฮะแต่ว่าหันมากได้ไหมก็ไม่ได้ก็ติดอีตรงขาตั๊กแตนที่เป็นตรงปอกคอนี่อีก ข้างๆคอนี่นะฮะ เลยโอ้โหกลายเป็น เสียดายอีตรงผ้าพันคอเนี่ยทำสูงไปนิดนึงนะผมว่ามันทำสูงไปนิดนึงถ้าเอาลงต่ำกว่านี้มันจะได้ก้มได้มากขึ้นกว่านี้ไง แต่ก็เนี่ยแข็งด้วยนะโอเคโอ้โหอันนี้โผล่มาหัวก็เจอข้อเสียเลยไม่ปลื้มตรงหัวนี่เลยนะฮะอ่ะมาต่อไปมาดูตรงตัวกันนะครับก็ตัวก็ทั่วไปเนาะก็หันได้อย่างนี้นะฮะมาดูแอนซิแอนโอ้แอนได้เยอะนะแอนได้เยอะอยู่ มาดูก้ม ปราดก้มลงมา ก้มก็ได้ประมาณนี้นะฮะ มันก็ติดไอ้นี่ไอ้ตรงเกาะเนี่ยที่มันบังนะในนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดเราดูจากด้านหน้าก็เอ๊ะก็อาจจะไม่เท่าไหร่จะเห็นข้างๆแต่เรารู้สึกว่าไอ้ตรงที่เป็นไอ้สีเทาๆเทามุกเนี่ยมันยื่นลงมาเยอะเหมือนกันนะดูดิ ถ้าดูด้านข้างจะเห็นว่ามันยื่นลงมาชนเข็มขัดเลยนะแต่เข็มขัดนี่ก็ทำออกมาสวยดีนะรุ่นตัวนี้รู้สึกว่าชอบหน่อยดูเข็มขัดมันดูธรรมดามันไม่ได้ยื่นออกมาเยอะใช่ป่ะมันจะมีช่วงที่เข็มขัดมันยื่นชิบเป่งเลยแบบโฟร์เอ็กเซอะไรอย่างนี้นะ แม่งยื่นหน้าดูชมเลย มาแขน อันนี้ก็จะเป็นรุ่นแบบทั่วไปก็คือเอาไหล่ติดกับต้นแขนไม่ใช่เหมือนไฟนะไฟมันจะเอาขึ้นมาติดตรงนี้ใช่ป่ะอันนี้ก็ไหล่ติดอย่างนี้เหมือนกันนะ ติดตรงต้นแขนเหมือนกันเหมือนทั่วไปนี่ บิดได้บิดได้แน่นอนก็ต้องหมุน นี่งอได้สองข้างปรืด มือนะฮะแน่นอนก็ต้องบิดได้ขยับได้แล้วเพราะว่ามันต้องเอาไปเปลี่ยนได้เนาะ อ่ะมาดูที่ขากัน อันนี้ก็คือน่าจะเรียกว่าต่อไปนี้น่าจะเป็น body แบบนี้หมดแล้วนะสำหรับ Figuarts นะฮะคืออันนี้นี่ กางขึ้นมา กางได้เยอะอยู่นะแต่ว่าถ้ากางตรงๆอ่ะกางตรงๆจะได้ไม่เยอะนะเพราะมันติดอีกตรงเกาะข้างนี่นะ พอเอาขึ้นมาสูงๆปุ๊บมันชนนะมันชนจริงมันชนตั้งแต่อีขอบยางข้างๆนี่แหละ มันจะชนนะเพราะนั้นถ้าเกิดอยากบิดให้มันดูสูงๆก็ต้องแบะออกมาด้านข้างอย่างนี้หน่อยมันจะได้ยกขึ้นมาสูงๆนะ อันนี้พับได้อย่างนี้นะฮะนี่ ปราต้นขาก็บิดได้เหมือนกันนะครับผมมาดูที่เท้าเนี่ยกึบกับกึบกับก็เปิบนี่ปลายเท้ากระดิกได้นี่ บิดไปซ้ายขวาได้ด้วยนะฮะ ก็คือจุดขยับมาตรฐานของ Figuarts Kamen Rider นะครับผม ตัวนี้บอกตรงๆเลยว่าเราชอบตรงที่เขาพยายามใส่ความเป็นโครเมียมเข้าไปนะซึ่งคือไอ้ตรงไหนที่มันเป็นโครเมียมเนี่ยอย่างที่เคยเล่าไว้นะตรงไหนที่มันเป็นชิ้นยางมันทำโครเมียมไม่ได้เพราะนั้นเขาก็เลยต้องทำเป็นสีถ้าลองใครที่เล่นเซย่าจะสังเกตว่าตรงมือมันเนี่ยมันจะเป็นโครไม่เป็นโครเมียมอะ ไอ้ตรงมือเนี่ยเขาจะทำสีเพราะว่า มันเป็นยางนะมันทำเป็นโครเมียมไม่ได้เขาก็เลยทำแค่ตรง ด้านหลังมือแค่นั้นเองที่มันเป็นเกราะเอามาแปะให้มันเป็นโครเมียมนะแต่ว่าตรงมือจะไม่เป็นโครเมียมทั้งนั้นนะฮะซึ่งแน่นอนอันนี้ตรงไหนที่เป็นโครเมียมคือเขาก็ทำเป็นแบบชิ้นพลาสติกแล้วก็ไปแปะเนี่ยชิ้นพลาสติกแล้วก็แปะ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 เข้าไปนะฮะ ข้อดีก็คือโครเมียมมันสวยไงมันเงาวิ่งวังเลยนะมันเงาสะท้อนที่จังเลยแต่ข้อเสียคือเวลาที่มันถลอกอ่ะมันทำสียาวมันต้องเช็ดไอ้ตรงสีที่มันทับโครเมียมทิ้งนะฮะซึ่งถ้าเช็ดไม่ดีไอ้โครเมียมหลุดไปด้วยเนี่ยมันจะซวยเอานะเพราะว่า โรงชุบเนี่ยเขาไม่รับชุบให้พลาสติกยกเว้นแบบต้องทำงานใหญ่ๆแบบงานใหญ่ๆเหมาๆแบบพวกไฟรถอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำให้ แต่ว่าถ้าเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างเงี้ยถ้าเราไม่รู้จักกันนะไม่รู้จักเขาอ่ะเขาไม่อยากทำให้นะฮะเขาไม่ค่อยอยากทำให้นะ อ่ะทีนี้ พูดถึงตัวพูดถึงงานสีสันอะไรไปแล้วเดี๋ยวมาดูลูกเล่นที่เขาให้มาไม่มีอะไรเลยมีแต่ปืนมาด้ามหนึ่งนะฮะเพราะนั้นก็อ่ะปืนมาเขาก็ต้องให้มือที่มันถือปืนมาด้วย นี่เขาต้องให้มือเป็นมือแบบเหนี่ยวไกมาก็ไม่รู้ว่าทำไมช่วงเมื่อก่อนเนี่ยฟิกูอาร์น่ะมันจะใส่มือแบบกำหมัดให้ใช่ป่ะหลังๆเขาจะใส่มือแบบไอ้นิ้วตรงๆอย่างเงี้ยให้ตลอดเลยแล้วก็ให้ นิ้วแบบกำหมัดแยกมาให้ที่หลังนะ งอ ยิงปืน สวยสวย เอาจริงๆนะต้องบอกว่าสวยจริงๆมันแอบมีเลยนะมันแอบมีไอ้แถบที่เป็นโครเมียมเนี่ยเป็นเส้นฟ้าๆอย่างเนี้ยแบบโอ้โห นี่โอ้โหพอมาโดนแสงมาเล่นกับแสงดีนะมันล้มเหลื่อมอ่ะมันเหลื่อมแบบวุ้งวังวุ้งวังวุ้งวังแบบโอ้โห โอ้โหตัวนี้นี่คิดว่าถ้าให้คะแนนน่าจะให้แต่คะแนนความสวยนะ จริงๆแล้วอ่ะผมว่ามันก็โอเคนะเว้ยทำออกมาตัวเนี้ยนะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าผมติดแค่ตรง หัวมันอะตรงคอมันที่มันแบบมันติดไอ้ตรงผ้าคลุมเนี่ยตรงผ้าเนี่ยแล้วมันแข็งอ่ะมันก็เลยแบบก้มหน้าก็ไม่ค่อยได้นะฮะก้มหน้าแบบถ้าจะหันข้างเงี้ยจะหันแบบก้มๆเงี้ยก็ไม่ได้มันต้องหันเงยๆอย่างงี้เพื่อไม่ให้มันชนหันเงยๆอย่างงี้ อันเนี้ยเสียดายมากเสียดายมากนะฮะ แต่ซีรีส์นี้ก็ต้องบอกว่าเราไม่ค่อยโดนร่างอื่นๆสักเท่าไหร่ก็คิดว่า น่าจะจบแค่ตัวเอก3ตัวจบนะฮะก็ประหยัดดีนะฮะประหยัดดีไม่สิ้นเปลืองดีนะ สวยดีสวยดีสวยดีก็รอลุ้นดูว่าดาบเนี่ยเขาจะให้มากับอะไรนะฮะอ๋อแล้วอีกตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าถ้ามันออกก็คือเอาแน่ๆก็น่าจะเป็น Gotchard Daybreak นะฮะไอตัวสีส้ม Gotchard สีส้มตัวนั้นน่ะ สวยมากรู้สึกว่าสวยมากจนแบบมันเคยมีคนบอกว่า น่าจะทำเป็นตัวสีส้มมากกว่านะฮะดูมันสวยกว่าตัวสีฟ้านะ ผมก็แอบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตัวสีส้มมันเท่ดีจังเลยวะเท่มากเลยนะ โคตรเฟี้ยวเลยอะถ้าออกนี่ก็คือซื้อเหมือนกันนะตัวสีส้มนะถ้าออกก็คือซื้อนะ อ่ะมาให้คะแนน Gotchard กันดีกว่านะครับสำหรับ Gotchard ตัวนี้ ผมให้ไปที่2อูฮูครึ่งแล้วกันนะฮะ2อูฮูครึ่งตัดไอ้ความแบบว่า ไอ้จุดขยับตรงอย่างที่บอกตรงคอที่เราต้องระมัดระวังนะฮะแต่ว่าไอ้เรื่องแบบเลือกใช้วัสดุโครเมียมมาทำได้จริงนี่คือแบบอันเนี้ยนับถือนะฮะสวยสวยจริงๆนะฮะแต่ว่าเสียดายตรงแบบขยับตรงคอเนี่ยพอมันดูแหง่นไปหมดเลยมันจะขยับตรงไหนก็ดูแหง่นไปหมดเลยตัดตรงนี้แล้วกันนะจ๊ะไปที่2อูฮูนะ อ่ะแล้วเนี่ยก็คือรีวิวสั้นวันละตัวไม่น่าเชื่อว่าไม่ได้พีนะมาหาตกหน้างานแต่แบบว่าตกได้เฉยได้จากร้านที่ไม่คาดฝันว่าจะได้ด้วยนะแล้วก็สวกได้เร็วซะด้วยนะ ขอบคุณ NK Toy มากครับที่เติมเต็มตัวนี้ให้นะฮะไม่น่าเชื่อนะครับไม่น่าเชื่อว่า NK Toy ตัวสงสัยเขาจะเป็นนิวแล้วจริงๆเว้ย สุดยอดไอ้น้องขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะจ๊ะขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะจ๊ะพี่จะอุดหนุนน้องเรื่อยๆตามโอกาสนะจ๊ะแล้วถ้าเดี๋ยวถ้าเปิดร้านเมื่อไหร่จะไปเที่ยวนะจ๊ะโอเคนะ NK love you ไปละ